สวัสดีทุกคนกับทักทายสบายดีเอสซีเบิร์ตทุกคนเนาะเมอร์ริก้าโบมี่ยังไลฟ์พี่น้องบรรยากาศกับถองฟ้าเหมือนเขื่นเนาะบบหูว่าคนสิโตะห้ามเขาอยู่ไช้เมอร์รี้เส้าเปี่ยวกับต้วนเขาขอไปในเมืองเพราะว่าเส้าสุกับมาสิไปสืบห้องเนาะพี่น้องเส้าเปี่ยวว่าสิไปสืบห้องแล้วกับจีต้วนเส้าสุกไปในเมืองเลยเขาสิไปเที่ยังแน่กับไปรอบสมนลำกันเนาะตอนนี้เส้าเปี่ยวเพิ่มเหลวแล้วเพิ่มเซตบอกเขาว่ามาเร่เห็นป่าเฮ่านั้นท่านได้กินข้าวเสาร์นาะพี่น้องเนาะ กะไปกะสิทายคลิปมียงกะสิทายคลิปมาให้พี่น้องเอฟซีเบิ้งนะเพราะว่าซาบซุกกับบอดี้มีแนวให้าทายคลิปแล้วนะพี่น้องว่ามีคอนเทน่นยังมีแต่แบบสิไปใช้กะสิทายคลิปมาให้พี่น้องเอฟซีเบิ้งนะตอนนี้กับเ็วๆสภาพม่ากับเหมือนจะไปมือาน้าแบบชิวๆ,ๆเดี๋ยวว่าอันแต่งตัวไปทายหูนำ้ำไปดูสภาพพสิแล้ว <laughs> จะไปกับรถคู่ใจของเรา <laughs> ไปเนาะทุกคนเฮาสิไปหาสเปียร์อยู่เพื่อนเพลินนะเพป็นเลวนะเฮากะ อยากจะถือสอยาอยเงียเาไปนั่งเพราะว่าอยากพ้นตกหําเดี๋ยวใส่ให้เบึงบรรยากาศนะทุกคนของฝาบเสียวเลยเสียวเหมือนฝนจะตกค่มเราอะแต่งตัวทากระเป้งคักแน่ไปหอดกลางทางฝนตกคํานี่ก็ไม่เอานะเ <c oughs> บืองเนี่ะทุกคนมันบวดเมีแดดเลยนะไม่มีแดดเลยเไปถ่ายคลีมหันกันเลยไปไปเป็นบางส่วนอะไรแบบมันโบดายเหนนะถ่ายคลีมแล้วมันโบด้มัน ม,มันก็เลยแบบใจหนึ่งมันก็นอยากทอยแล้วลมันบุมิไฟในการถ่ายคลิปก็เลยแบบเอ้ยมันเริ่มทอแล้วอะเอาเป็นว่าเมื่อเนี้ก็เห้ได้คลิปมาลงให้พี่น้องเอฟซีบึงเนาะไปกันเลยทุกคนทุกคนตอนนี้เขาก็นั่งท่าเขานะบึงบรรยากาศแม้สิเอนขอ,อยาพนพ้นต๊เลยล่ลคือฝนจิตตัวเขาเขาตรงมีเสื้อแขนยาวซ้ห้องไว้ พก็จริงเราจะไม่ได้ตากฝนนะยานฝนโต๊ะพว่าฝนหมักโต๊อยู่ในเมืองสับเปียนเสภาพไปซะ,ไ,ปะไม่รู้ส,ส <c oughs> ไิไปซื้อขีดบ่ะอันไปร้านเสือไปเหมือนนะก็ยังพ่นโต๊ห่อม,มนุ่งหนกโตอยู่ในเมืองไปพี่น้องเสียงชีวิตไปก็พ่นโต๊ห่อมกะลิพราะเขานะ <c oughs> ไปพี่น้องสิไปซไปไปฮับส้ม m คลิปต่อเลยนะในที่สุดพน่นกระโตห๊ห่อมเฮาเนาะทุกคนตอนทางเขามาเน,นาะหอดบันนะซิง ฝนตกมันก็ตกแเงี้ยเง้ยแหละมีน้องแต่แบบบ้ามันเห็ียดห้าเปียกนะหน้าซะสุดจนแบบเป <laughs> ียกบุดเนาะตอนนี้พาเปียกมาเบลเอาเครื่องนะทุกคนเข้าในเนยังมาท่านกินเข่าสาวเลยได้หวังว่ารถจะไม่หลายนะมือว่านี่เขามาในเมืองไก่เมฆทุกคนเขามาตอนเที่ยงพอดีหลุดลายเด้ค่ะจากเรือการหนึ่งเทียรเนาะโอ้ยหัวสมมุติยืนเถะขออภัยด้วย แกซิขีเงวกันทุกคนเนี่ยของแกสิ่งนขนีงว,นนวมุ่นมัดบรรยากาศทองฟ้าเมืดคืมตลอดด้วเามาอะไรเออสั่งแล้วเขาตรงเมาด้หนีบอไม่นิน,านอาอยลงเามา,เาไปาไปทุกคนเขาสปายสิตอวครับโหลดตาคุณตอนนี้เขากำมาาแวร์ยู่ตลาด ญงเนาะคนะตลาดเขาอื่นตลาดนี่ก็เปลี่ยนเรามาเวะอยู่ที่ตลาดสวรรค์ไส่โถงขนมาเฟ่เ้ตอนนี้ความขอซื้อข้ากับแบบบาร์ฮิ้วข่าเน่สวัสดีกิน พ้ <laughs> นโต๊ะเหมือกมาแย่อย่ <mm ุดนี้เป็นตลาดก็จะขายค้องโซด้ะพี่น้องขายผ้าขายสิแต่ว่าเขาสิบบาทเลยขอไปซื้อของกินได้เขาจะไปผ่านผ้าเปลี่ยไปซื้ออันใหม่ดังไฟพี่น้องฟักทองฟักทอง ตลาดยูนิข่าวจ,จะเปิดเป็นตอนเสาร์นะทุกคนแต่ว่าตลาดสามาชีไซเขาเจ้าเปิดยยมเล่ตองไปยยมเล่ <Okay. S 2> เนี่ยค่ะซิมาตลาดใหญ่ามาซื้อของสดต้อ <Okay. S 1> ตงมายยมเสาร์นะทันมายยมเล่เขาวจะเลิกแล้วเขาเจะปิดแลนะ้วเนาะยามเสาร์จะมีของสดลายเขาวจะลุง้งจะเสาร์ตอนน่ะเขามาตอนเชียงเนาะเขามาจนเพล่นเหลียวดี เรื่องข้าจะก็เริ่มเบิร์ดเข้าจะเริ่มปิด อันนี้เงินบนนี่นะ เดี่ยวมาคลายคบ่อับ่แพงแต่ว่าไอ้องใจคนี่มถราแบบเอาไปสูเดแบบ่พเสียแหละเอาไปจูแหละได้ฮะเขา n ó เขาอยู่ประมนี้เนึ่งแบเหรอแบนตัวนี้บ้นตัวนี้บ้า ก็เนี่มันสี n h à n งแหละมันออกมันออกสีแมมแบบมอมันเป็นคำแน่แต่แบบว่ามันถือไทยบางที่แบบโอ้คนตายแล้วเขาจะเอาไปจุ่มมาดีเอาได้นะเหมือนกัน้อวแหละตยวนด้มันไม่คุ้นเพื่อนเนาะทุกคนแบบแบบเวลาคนตายแล้วเพ่นเจ้าไห้แล้วเผาไปน้ามันดิบบดนี้ไพ่มันถือมันถือไฟแล้วมันก็เลยดอกมันก็แบบว่า

เบิดเลยบ่ตัวนี้บ่เมันดำดดำดำเลยบ่มันเป็นเบิดบอเออมันเป็นเป็นไม้บานอนแม่แม่บดำเลยบ่มันดำเป็นการเป็นการมิยังเจะจามิมิมิยังเลยเป็นดำเี่อนาลมกันเบิดหาิได้บลมกันเบิดหาสิพัน ได้นะซื้อมาแค่แหาหกบายเกบเบิ่งเพิ่นสิเห็ดน้พี่น้องี่บคือมันเหยดบเร้อเ้อนี้นคัน้ำหอมแบบอะไรนะัเออิน้อันสวยนนี้ mày ạ? Ừ, nó Mưa nào chào có áo tôm này mà hết mày hết. con chào là thư căn bỏ Này chào hết bỏ này Khó này Khó bên mày luôn Thư hả chào sư mày đây bà. Okay. Bà. <laughs> Hết Ok Thư chai Hết mất bọn nam là bỏ ông anh chào đây đó ไปยังเกาะต่อนี่นะไปไปสีไแ่าอนบหบานนามมนส้มบัตเับสดอันนี้เท่าไรชียวซองสลึงบาด้วยเท่าไิิสยบลอุ้ยตะปูสวยจังเลย

เออตดตอนหนิงกำลังสีเดินทางไปตลาดลักแปดเนาะทุกคนพาเส้าเปียวไปสื่ออันขี้มไม่ว่าเครื่องใส่ของผ้หญิ่งอะไรฮ่าถามเพิ่มมาเป็นยังเื่อตองไปสื่อยูหันเพิ่นบอกว่าเพิ่นเคยไปสื่อแล้วมันถือเนาะทุกคนมันถือกว่ายูบอลทีแบบว่าเคยสื่ออ่นนะ เดีซาเปียคุณมาถ้าไปสื้อข้องแบบไปสื่อร้ายนี่กัไปมันกับขุมอยู่เนาะทุกคนแต่ไปสื่อดำอันลํายังกับบุุมเลยทุกคนเปลืองน้ามันเนาะเพราะว่ามันกัไกลเติบยู่ได้ระวางทางไปก็มีตํารวจเนาะทุกคนยานตํารวจกักอยู่เพราะว่าบ่ได้ใส่หมวกกันน็อกเพราะว่าอันตํารวจคุณจะกักขู้ทีแต่ว่าสัญจรใน้นทางแล้วบใส่ซมกว่ากันน็อกิ่นก็จะกักเนาะทุกคนเนาะเวลาฮาดินทางก็ต้องใส่หมวกกันน็อกจ้า ซาสุกบอกคิด pues ว่าเซเลมาไกลเนาะก็เลยโบ้ไดใส่หมวกกันน็อกมาทุกคนเส้นทางอยู่เส้นนี ok. ้น้ำบรรยากาศโคตรดีเนาะแล้วก็อากาศก็ดีและเมื่อนี้ก็แบบฝ่าทองฝ่าอันมืดนขึ้นนะเห็นบอกแบบมันเป็นแบบพุ่นสิตกตอนมาไอ้ยังพุ่นต๊กนะทุกคนเนาะอยู่แถวนี้ก็อากาศดีดีพี่เนาะ่าจะเป็นเส้นทางขึ้นไปทางซี้นนเนาะทุกคนคนจืดได้ซาสึกคนว้าวพีดก็ขออภัยเนาะทุกคนกับบ่คอยได้เที่ยวคนใดเนาะ น่าจะเมีนเดีทางไปเชน่อันเดียวก็จะขี่รถไปสื่อของนะทุกคนสิไปสื่อ,อยังเงยกับไปรอาส้มนำกันเนะาะสุดแรกก็จะไปสื่อเป็นพวกกระแป้งหรือก็อันครีมเนาะเอาขีา่รถตามร่วมจนาแหงมาละแหล,ละนี่ก็บเมนตลาดลักแปดเนาะทุกคนเดี๋ยวเอาฉีเข้าไปใน,ในในเลยเนาะ ก็เจาะก็คาให้เครื่องตามเข้มท่าพี่น้องคงขิงคงอยากน่าจะเปิดตลาดเสาหนุ่มว่าสาซูเคยขี่กายมากสียงแน่งๆเลยเพิ่นปิดพี่น้องนี่บรรยากาศแถวนี้นะรถหลดลายพี่น้องเลยยุ่ทางเส้นนี้รู้สึกว่ารถมันรลายผิดปกติเนาะเออมันก็นนะ่าจะรลายผิดปกติแหละแต่ว่าซูหัดบ่ค่อยได้มากยู่นี่กะมีเพิ่นคล้ายเสือ้อผ้า เดี๋กันนะจะมีคงกิน,นเน่แต่ว่าเขากะอาจจะบริเลอได้เนาะไปทุกคนไปสื่อของกันเลย <S <S มาหอดตะลาดเสเกี่ยวกับเผาหยางเล็งเล็งไปใส่อาหานเครื่องสมานเราจะเป็นอาหานที่เพป็นเคยืสื่อเนาะทุกคนเพม่อนถึงส่วนเข้ามาคุณบอกว่าเครื่องยูริมันถือคุณมาสีภาไปคุณว่าเอาไปดิมา่าแล้วพี่น้องมามาเบ่งน,น้ำกันเป็นเฉพาะหัวคีมหัวคล้งอ,งองใส่ของผู้หญิง เป็นเอ่ออันโรสตอบโรสันเยะเ,เนาะใครที่มากายมาเทานิกบแบรซือได้นาอทุกคนซาสุกมากขครั้งแลคือกันจุนลายตาไปเลยเนาอทุกคนเพราะว่าเครื่องมันลายเพราะว่าคนจะเปิดเป็นหาดคลายขีมโดยเฉพาะคลายขีมคลายอันแบบโรสันแบบว่ากระเป๊ะเง,งี้ยงนะเลยเฮาก็มีแนวจะซื้อหนึ่งกลุ่มบริมามึงเป่าได้ทุกคนมีแนวติดไหมติดมือมาอยู่เนาะ การแนะนำโลสันน้ำหอมให้เปี่ยวผมเพราะว่าเคยใส่เพื่อเออคุษณกุสนาซะวัสพี่น้องโสันอันนี้มันหอมนะก็เล่นแนะนำให้น้ำเปี่ยวใส่แต่ว่าเองนะบริษัยสัพี่น้องเพราะว่าดทาขี้กันเลดค่ะประเทศดาวมันเดดค่ะการบึงเรื่องไปสักพักเช้าสุดกะเออมีเนี่ยสีสอีเล็พี่น้อ มาซื้อคลองห่นนี่ก็ดีเนาะทุกคนแบบว่าอันใดที่แบบว่าเออเป็นแบบโดยสันน้มหอมที่แบบว่าเขอาอคิดว่ามันสีหอมบอกเพม่อนกับบอกว่าออลอ่งท่าแบบโล่งไหลเพื่อนให้แก้ล่งเลยนะแต่แบบห้องกับุกะที่สีล่งไรเพราะว่าก็เก่งใจนะทุกคนนะให้ขนาดเก่งใจนี่แกสติกล่งลหลายล่สุดนี่นะ ก็เป็นสีที่ซาสุเคยใส่ต่วซาสุเคยใส่ในมันแพงก็านี้แต่มันกับอันเดียวกันเกีรเดียวกันเนห้าก็ใส่แบบมันกับบัทึงกับบ่วแพงแต่แบบราคามันต่างกันเนาะมาซื้อันนี้มันก็จะถือกลัวซาสุก็เลยเออบบเสียหายน้อยมากเลยก็ได้จกเงินสีน้อพี่น้องมันนี่ก็ได้เสียเงินน้อยนึงนะทุกคนนะมันนี่ก็แบบเลาะไปเอยๆบ่มียงเนาะเลาะตากฝนดีในตากพนกับซา้ากี่น้องเอ้ยคำมาสารภาพกันเปียกเมื่อสิเท เอากระบ,บึงไปเบึงมาเนาะอ้ะาเจังสี่เวไหนใดหัวจะยิง,งขี่โด,ดตากล่มจนหัวยิงแค้นจ่แหล่เออปุ๋ยใส่เสียเข็นยาวแต่งตัวเหมือนจะไป็นมืนนาเลยนะบุหรีจ่จะคลองละหนึ่งหลังจากเบงเครื่องสมบัแล้วก็ผ้าสเปียร์มะละเบ,บื้งเส่เข็นยาวเนาะทุกคนเราวเบึงเสืออยู่ในตลาดน,นี้เพิ่็จะคล้ายแบบ ตลาดทั่วไปนาะมีเกิรมเีเสื้อผ้าแล้วก็มีขี้มีของกินของอยากพี่น้องลายยางลายเนยวเนาะพัฒิการมธาธันิกะแวะซือได้เด้อพี่น้องแต่สัหรับเครื่องสมากับสาวสุขิดว่าอันอาจจะแบบพ่อซื้อหรือว่าหม่องอื่นอาจจะถือกุ่นนี้ต่มันอาจฉรไยลเนาะแต่สซมิกามาไดยูทุกคนเออกะจับใบเสือเพไปจักหนึ่งกลุ่มเห็นเสือบไดนะ้เนาะอยากจกเงนินหลุดแต่ว่ากะทำใจไว้นะแบบเออห้ามจกเงินนะเออมันจะเบิดแล้ว <laughs> มันเป็นเรื่องของผู้หญิงนะ เห็นเสือเลยแบบตา nilo ไอรุดออกมาเลยแบบเอ้ฉันจะซื้อดีไหมเห็แต่ว่าสุดท้ายแล้วเ้ากับบริเฮกกดเนาะทุกคนเ้ากับบริโจกเงินเสือเสือพี่น้องเอ้ยเนาะกเลยย่างแบบเบิึงส้มซื้อแล้วก็ถ่ายขีปห้พี่น้องเอสซี่บึงเนาะอเปลี่ยพิ่นเบิึงเสือเพิ่นกับบึงไรค่ะเนาะแต่ว่ามันใหญ่กว่าตัวพื้นแหละเสือมันมีแต่ตู้ใหญ่ๆเนาะเพิ่นก็เลยบไปซื้อแต่เ้าก็เลยสิพากันกับเนาะทุกคนบาบนี้อ่าอ่ายังบูกกับอีกยังเบิึงอีกโอ้ย ฉันละเมอใจกับตัวเองนะท่านผู้ชมเวลาสันกลายฮันเสืออ้อน,นี่สันข่มหัวใจไว้ว่าไม่ซื้อค่ะอะไรไม่แคลก้มาใหม่มาใหม่มม <c oughs> เอาเป็นว่าห้าการสีได้กกับนะ้อพี่น้องเบิร์กใส่กั่ยาวเสีย,ยสบคันว่าตัวใหญ่ลายก็เลยแบบก่อนจะซื้อไปพี่น้องเดินทางกับเดี่ยวได้ไหมห้าสิไปกินข้าวด้วยพี่น้องเพราะว่าเ้ายัง่ทันกินข้าวเลยเพราะว่าสาร์สิังไม่ทันได้กินข้าวเลย อันนี้บวงามดีตัวใหญ่ดีก็สวยอยู่นะสีมัเขายสีขาวแบบเดียวไปเลยไปเราจะกลับใช่ไหมมาซื้อข้องมนงุงตุงหนึ่งพนะีน้อง <laughs> ในว่าโหลกันเต็มจะเปลี่ยนมาซื้อของสมองของผู้หญิงผู้หญิงนะคะแล้วเราก็จะกลับแล้วนะ ตัวนี้เขาก็มาจากตลาดรักแผ่นแล้วก็เขามาเสี่ยวกำลังเสี่ยวเมื่อน้องทุกคนน่ะหอนมาเวซื้อขนมยูหอนเกาหานเดิ่มนะเจ้าเกามาบุญเสี่ยนี่มาเวซื้อของใน้หนิแต่ว่าคนย่างเมื่อนมาเปิดฐานเดี่ยงซื้อไปซื้อขนมนะเอาอันีก่อนเอาที่จ้า

มาเมื่อเช้าวนี้ยังมาท่านเทนเปิด,ปด,ปดหาเออทุก<อ>คนขนมเยอะจังอุ้ยขนมยญ่นี่ไ,ไฟชูหน้าหน้าอร่อยจังเลยก่อนจะเก่าท่นกิบอันนี้ แว่นกองมือถืหาทางเขาลืมสั่งไส้กรีกไงขนมนมงกลืมซื้อขนม เสร็จแล้วเขาก็จะเมื so ่อแล้วนะทุกคนสิปิดคลิปเลยนะทุกคนเนาะกำลังนีกับผ้าเดี่ยวไปสี้องยู่ตลาดนักเฟรชนอ๋พี่รถรอพี่น้องเพค่ณตกห้างแต่ก็วม่าแลนไม่แต่ก็เบรคจีนททองสูงมากเลว่ามันใส่ายแต่ก็จีบิไงบังๆบนบท้องหนาวะเบิ้ย่อคยสีอยากไปบ่กินเดมอ่ะวัยวยรนเนี่วยรเนี่ มวันนี้วันบั้นขี่กว่หรือวันครูเพาเจ้าจอดรถแบบฝั่งนั้นเนาะทุกคนไปมาจอดฝั่งนี้ก็จะพีดเนาะแต่ว่ารถจักรเป็นยังจอดแบบเดียวเป็นยังอ่ะเจอกันนะเยอะซีบีเอซื้อของกินเนาะไมคลิปนี้ก็ขี่รถตากแดดตากคนนะทุกคนเนาะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเอฟซีเบิรงกสำหรับคลิปนี้ฮอกกัสิขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะไปเจอกันมากินละรุ่นเดินจากไหนมาเรอก็จะเปียกพี่น้องเว้ยส่วนกันไร้เถื่อนเปียกเจ๊งเหรอหร เดี่ยวท่านในเซงเหลียเราจะวนเดียวเซงเหลียยเขาจะ่วนกันไปดิเหมือนี้กับไปไลบ่บ่อนอยู่พี่น้องสำหรับกิปน,นี้กับเขาตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบาย